อุ้ย โอ้ยอุ้ยโดนนักแข่ง วิธีการเตะ Brazilian kick ตั้งการ์ดไว้ Brazilian kick เนี่ยเป็นการเตะสูงนะแต่ว่าหลอกเตะ ซึ่งถ้าเกิดปกติคนยืนมวยตั้งการ์ดไว้เขามีแขนอยู่กันไว้อยู่เนี่ยเขาการ์ดหัวไว้แล้วเตะเข้าไป ติดการ์ดนะครับเตะไม่สามารถน็อกได้เป็นแนวป้องกันของเขา เตะเข้าไปเนี่ยปึ๊บไม่เป็นไร ครูต้องการให้การ์ดเขาหล่นก่อนการ์ดเขาหล่นอย่างนี้ก่อนถ้าการ์ดเขาหล่นอย่างนี้ ครูสามารถ เตะหัวได้ครูก็ถีบเข้าท้องอย่างนี้เราจุดเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอามือมาปัดออกเนี่ย ปึ๊บ ครูก็ทำไม่ได้เราก็ต่อยหน้าครูคืนได้เป็นการป้องกันตัวแล้วก็สวนคืนจังหวะ นั้นเราเห็นแล้วว่าปฏิกิริยาตอบสนองของคนทั่วไปเวลาโดนโจมตีที่ท้องเนี่ยเขาก็จะเอามือมาช่วยนะครับ งั้นเราก็หลอก พัว ไปอย่างนี้ เรา หลอกเข้าไป เหมือนจะขึ้นไปตรงๆนะครับเหมือนจะเตะขึ้นไปตรงๆ ขึ้นไปตรงๆแล้วก็ตวัดเข้าด้านข้าง นะ หลอกขึ้นไปตรงๆแล้วก็ตวัด ฟับ อุ้ย อุ้ย Brazilian kick เนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่า Question mark kick นะครับ Question mark ก็คือเครื่องหมายคำถาม มันเป็นลักษณะเนี้ยแล้วก็มีจุดอยู่ ตรงเนี้ยเราคงไม่สงสัยนะเพราะว่ามันมาจากข้างล่างแล้วก็เข้าด้านข้างไอ้จุดนั่นจุดตรงกลางอ่ะนั่นก็คือการถีบไปแหละ นะไอ้ตรงเนี้ยที่เราขึ้นไปตวัด จุดเนี่ยเราจุดไว้ก่อนแล้วจุดตึ๊กเลย อุ้ย โอ้ยอุ้ยโดนนักแข่ง โอเควันนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ เวลาเราจะทำ Brazilian kick เราอาจจะถีบจริงๆเข้าไปสักทีสองทีก่อนก็ได้ให้เขารู้ว่าอันเนี้ย เขาจะโดนถีบนะเขาจะคิดว่าจะโดนหนึ่งโอ้ยโดนอีกแล้วเขารู้แล้วนะว่าจะโดนข้างล่างโอ้โห นี่ก็เป็นวิธีหลอกนะครับ อีกอันนึงอีกเทคนิคนึงที่ใกล้เคียงกันนะครับว่าตั้งการ์ดไว้ พอคู่ต่อสู้ป้องกันตัวอยู่เราเตะเข้าไปเนี่ยเขายกเข่าบังโอ้ย คนเตะจะเจ็บเองนะครับพอเราเตะเข้าไปด้านข้างคู่ต่อสู้ยกเข่ามาบังด้านข้าง ผมเป็นคนเจ็บดังนั้นผมไม่อยากจะ รับแรงปะทะของเขาผมก็ถีบจากที่มาตรงๆแล้วก็ถีบออกไป นะครับ อุ้ย มันมาข้างๆเราเตะไปข้างๆแล้วก็เปลี่ยนทิศทาง ครับดูนะครับมาจากข้างๆแล้วก็ถีบออกไป คือหลบทิศทางแนวป้องกันเขาคู่สู้คิดว่าจะมาจากด้านข้าง ยกบังแล้วปรากฏว่าเขาเลี้ยวเข้าแล้วก็ถีบที่ตัว โอเคตั้งการ์ดไว้ เตะ โอ้ย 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 ถีบหนึ่งทีโอ้ยปัดแล้วปัดแล้วเว้ยโอ้ยถีบขึ้นหัวโอ้ย